ก็สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งกุลนรีอังพสุนิตค่ะ เป็นสาวโรงงานค่ะ มีอาการปวดบวมตามข้อค่ะ ปวดจนถึงขนาดว่า เดินไม่ได้ มันเป็นอาการบวมค่ะ อาการบวมแล้วก็มีพังผืดเนาะ เกิดจากเลือดของเราอะค่ะ ที่มันเป็นพิษ ตอนแรกอะคือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันเกิดจากอาการที่ว่า เราแขนเรายกไม่ได้เนาะ ช่วงแรกก็คิดว่าคือเราไปยกของหนักมั้ง เราทำงานหนักมั้ง เพราะว่าเกี่ยวกับการยกของอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ก็กินยาแก้ปวดไป รักษาไป เราก็ไม่ได้สนใจเนาะ แล้วก็พออีก2วัน3วัน เอาอาการมันเริ่มรุนแรงขึ้น ก็คือไปหาหมอ หมอก็คือบอกว่า อักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ ก็ได้ยาแค่ แก้ปวดหรือว่ายามาทาแค่นั้นเอง พอไปสักระยะหนึ่ง มันก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ ก็คือแบบเหมือนโรคมันสงบอะ แต่พอถ้าเราไปกินอาหารที่มันผิดหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ผิดสำแดงพวกหน่อไม้ พวกของหมักของดองหรือว่าอะไรเงี้ย เหมือนมันอาการมัน กำเริบแบบนี้ค่ะ มันก็ปวดอีก ก็เอ๊ะทำไมมันยังเป็นแบบนี้ จนไปหาหมอเฉพาะทาง หมอบอกว่าเกิดจากเกล็ดเลือดเราอะค่ะ ผิดปกติจากคนทั่วไป เม็ดเลือดแดงเรามากขึ้นกว่าปกติ อย่างคนปกติมี 200,000 แบบนี้ค่ะ ของตัวน้ำหนึ่งเอง 500,000 600,000 ไปเลยนะ คือมันเยอะ ใช่ แล้วก็จะเป็นพวกกรดยูริกก็เยอะ คือไม่เคยคิดว่าตัวเองอะอายุน้อยขนาดนี้ แล้วจะมาเป็นโรคแบบนี้ มันทำให้ตัวเองอะ แย่ถึงขนาดนี้อะ เคยคิดแบบ เฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่โรคนี้นะ ก็แค่โรครูมาตอยด์นะ มันทำให้เราป่วย เราแทบจะเดินไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ พยายามที่จะรักษาตัวเอง พยายามที่จะไปหมอที่ไหนที่ว่าดี เราไปนะ แต่มันก็เหมือนเดิม พอเราหยุดกิน เราไม่ไปหาอะไรแบบเนี้ย คือด้วยเรื่องค่าใช้จ่าย มันก็ กลับมาเป็นอีก จนณวันวันหนึ่งคือแบบ ไม่คิดที่จะ รักษาแล้ว ไม่อยากจะรักษาแล้ว คือจนมาเจอผลิตภัณฑ์ พอลิติน ก็ต้องขอบคุณจริงๆ ที่มันเหมือนแบบพอเราได้กิน พอเราได้กินได้ทาน มันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวนะ ครอบครัวเราที่ป่วย เขาก็ได้กินได้ทาน เขาก็ดีขึ้น ต้องขอบคุณจริงๆ <laughs> มันเหมือนได้ชีวิตใหม่เลย